สวัสดีครับผมหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่เส้น ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะวันนี้ผมจะไป ดูร้านสินค้ามือสองญี่ปุ่นชื่อร้านโยชินะฮะ แต่กว่าจะเดินทางถึงนี่เราหลงลงผิด ไป หลายซอยเลยเราก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาที่ถนน ตอนแรกว่าจะชิวๆไม่ชิวแล้ว ก็ถึงแล้วนะฮะร้านโยชิซังวันนี้เราจะ พาเข้ามาดูร้านโยชิซังสินค้ามือสองญี่ปุ่นแล้วก็ จะมีของขวัญไปจับฉลากด้วยเดี๋ยวดูกันฮะ ถึงตะกี้นะครับเข้าไปดูกันไป ของเยอะมากเลยเลือกไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะอะไรมั่ง
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาหาของไปฝากแฟนคลับมหาคณปติกัน ดีไหม ที่เราจะมีจัดกิจกรรมกัน พร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยวตั้งกฎให้โอเคปะ
ได้
งั้น ชื่อร้านมหาคณปติให้หาของขวัญที่ขึ้นต้นด้วยมอม้า
มอม้ามหาคณปติ
อ่ะไปราคาห้ามเกิน500 บาทหนึ่งชิ้น
อ๋อเมื่อกี้เดินผ่านมาแหละ
ก็หรอ
เจอแล้ว ตู้นี้
อ่ะ
เป็นไอ้มดแดง
มดแดง
มดแดงแต่
อ่ะโอเคได้ มอม้า
ฉันไม่รู้จักเลยว่าตัวไหนรู้จักตัวเดียวตอนเด็กๆป้าซื้อมาให้ดู ชื่ออเมซอนนะถ้าไม่ผิดถ้าผิดก็อย่าว่ากันนะ
ไหนโชว์หน่อย
350 อันนี้ชิ้นแรกแล้วกันอเมซอน
หันหน่อยหันหน่อยหมุนหน่อย
หมุนอัตโนมัติ
โอเคไม่เกินงบผ่าน
โอเค ชิ้นที่หนึ่งผ่าน
วางเลย
ได้แล้วชิ้นแรกมดแดงอเมซอน
อ่ะลงตะกร้าไปเลยจ้า
โอเคชิ้นแรกวางไว้ถือ
ของเยอะมาก พร้อมชิ้นที่สองหรือยัง
ชิ้นที่สอง อย่าบอกนะว่าช้าง
<laughs> เออ ชิ้นที่สอง ให้หาของที่ขึ้นต้นด้วย
โอ้โหนี่ใส่เสื้อตัวใหม่เดี๋ยวคนถามแน่เลยว่ามีขายหรือเปล่าแต่ไม่มีนะ
พี่หนึ่งเกิดปีอะไร
ปีขาน
เสือใช่ไหมงั้นขอขึ้นต้นด้วยสอเสือห้ามเกิน500
ใช่
บาทเหมือนเดิมไป
สอเสือใช่ไหม
เป็นไงเจอยัง มีในใจไหม เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
เจอที่ถูกใจยัง
เจอแล้วนี่ Star Wars เป็น Star Wars ชุดฝา
เป๊ปซี่ฝาเป๊ปซี่
ฝาเป๊ปซี่ใช่
โชว์ข้างหลังหน่อย
โชว์ข้างหลังโอ้จะมีหลายเซตเลยถ้าคนได้ไปที่ต้องไปตามต่อกันเอาเองเนี่ย
โอเค
อันนี้เท่าไหร่อันนี้399
ไม่เกิน
โอเคนั้นเอาชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สองลงตะกร้า
ลงตะกร้า ระหว่างเลือกคิดไม่ออก มาข้อที่3ดีกว่า
ข้อที่สามมาแล้วเหรอ
มาละคิดออกละ
เอาอะไร
เพราะว่าวันที่14นี้เราจะมีจับรางวัลกันใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยสระเองั้นชิ้นที่3ขอขึ้นต้นด้วยสระเอเหมือนกันไป
สระเอเป็นชิ้นที่ จริงๆเป็นชิ้นที่ผมชอบชิ้นหนึ่งเลยนะสระเอ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือตุ๊กตาเดลุมะ
ฮะ อะไรนะ
เดลุมะ
เดลุมะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่ดารุมะใช่ไหมเดลุมะ
ใช่เดลุมะ
เป็นสำเนียงฮะ
ใช่
เป็นสำเนียงพี่หนึ่งนะคะเดลุมะ ไม่เกิน500จริงๆหลายชิ้นได้นะ ถูกปะ
ชิ้นนี้650นี่ดีกว่าเป็นโลหะเนี่ย ชอบงานโลหะ500พอดีเป๊ะเลย
ไหนโชว์หน่อย
นี่ได้แล้วครับตุ๊กตาเดลุมะ
500 เป๊ะ เป็นงานบรอนซ์ด้วย
ใช่ตุ๊กตาเดลุมะ
เดลุมะ ลงตะกร้า